Little boy, he picked it up and put it in his pocket.
Good morning, student. How are you today? สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อยู่ที่บ้านสบายดีกันไหมเอ่ย อากาศเริ่มหนาวแล้ว ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้คุณครูแหวนก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ ในอุปกรณ์ในชั้นเรียนนั่นเอง อยากทราบหรือยังคะ ว่าคำศัพท์อุปกรณ์ในชั้นเรียนมีอะไรกันบ้าง ถ้าอยากทราบแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ Classroom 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 ห้องเรียน Desk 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 โต๊ะนักเรียน Chair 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 เก้าอี้ ต่อมาค่ะ Blackboard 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 กระดานดำ Book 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 หนังสือ Notebook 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 สมุดนั่นเอง Paper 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 กระดาษ Scissor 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 กรรไกร Pencil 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 ดินสอ Eraser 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 ยางลบ Pen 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 ปากกา Crayon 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 สีเทียน Map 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 แผนที่ Globe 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 ลูกโลก ลูกโลก Ruler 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 ไม้บรรทัด Table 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 โต๊ะ School bag school bag school bag school bag กระเป๋านักเรียนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับการเรียนรู้คำศัพท์เรื่องอุปกรณ์ในชั้นเรียนกับครูแหวนในวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ย อย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะ อยู่ที่บ้านก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ เพราะช่วงนี้มีโรคอะไรคะ โรคโควิด-19 นั่นเอง เมื่อออกนอกบ้านก็อย่าลืมสวมแมสทุกครั้ง และเมื่อเราจำเป็นต้องหยิบจับสิ่งของเข้าปากนั้นก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยเช่นกันค่ะ ไปที่ไหนก็อย่าลืมพกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกับคุณครูแหวนได้ใหม่ค่ะ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ